ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับแล้วก็เป็นประจำนะครับที่เราจะได้ร่วมพูดคุยนะครับกับประเด็นเรื่องราวที่ฟังแล้วเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยมีแรงบันดาลใจนะครับในการที่จะทำความดีเพื่อสังคมต่อไปนะครับไปร่วมพูดคุยกันครับกับท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์หลักแก้วครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับเราก็ยังคงอยู่ในประเด็นเรื่องราวของออมสินความคิดนะครับอาจารย์ครับ
ก็เป็นเรื่องดีๆ ก็รวบรวมเอาไว้หลายเรื่องเหมือนกัน
ครับ
แต่ละเรื่องมันก็มีข้อให้คิดอะไรต่างๆ ศรีชัยสังเกตไหมเวลาพระพุทธเจ้าท่านจะเทศน์หรือว่าจะบรรยายธรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ก็จะมีตัวอย่าง
อืม
บางทีก็เอาธรรมชาติขึ้นมาเปรียบเทียบใช่ไหม
ครับใช่ครับ
บางทีก็เล่าชาดกชาดกก็คือชาติที่แล้วแล้วมาที่ท่านเกิดมาเป็นอะไรเป็นอะไรมาเล่าประกอบ
อืม
เพราะการสอนธรรมะหรือสอนหนังสือหรือสอนชีวิตอะไรทั้งหลายเนี่ย
ครับ
บางทีมันมีตัวอย่างมันจะทำให้เห็นภาพ
ครับ
อย่างกฎแห่งกรรมเนี่ยถ้าพูดกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วบางคนไม่ไม่เห็นภาพไง
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านก็เลยเปรียบเทียบเลยว่าทำดีแล้วยังไม่ได้ดีทำชั่วยังไม่ได้ชั่วก็เหมือนกับเวลาเรารีดนมใหม่ๆอะนมมันยังไม่เปรี้ยว
ครับ
แต่ปล่อยไปสักสองสามวันเป็นไงนมเริ่มเปรี้ยว
เริ่มเปรี้ยวครับ
อ้าวก็เหมือนกรรมมันเริ่มทำงานแล้ว
อืมครับ
ไอ้คนชั่วที่มันลอยนวลเพราะว่ากรรมยังไม่ทำงาน
ครับ
หรือว่ากรรมเก่าเขาดีอยู่ไอ้พวกนี้มันมีกรรมเก่าดีอยู่ไงเหมือนน่ะศรีชัยขับรถไปเชียงใหม่อ่ะ
ครับ
พอไปถึงพิษโลกอะไรเนี่ยก็เติมน้ำมันแล้วใช่ไหมหรือนครสวรรค์อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ไอ้น้ำมันเนี่ยกรรมเก่ามันใกล้จะหมดไงก็ต้องเติม
อืม
โดยการทำบุญทำกุศลนี่เขาเรียกเติมน้ำมัน
ครับ
แต่บางคนไม่เคยทำบุญแล้วโอ้กรรมเก่าดีพ่อรวยแม่รวยสุดท้ายไปกลางๆไปไม่รอด
อืม ครับ
พอพ่อแม่หมดอำนาจวาสนาไอ้ลูกก็ไปด้วยสังเกตไหมล่ะ
ใช่ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นออมสินของอาจารย์เนี่ยก็คือเก็บรวบรวมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่านิทานเรื่องที่มันเกิดขึ้นทุกมุมโลกอ่ะเพราะอาจารย์เป็นคนชอบเก็บไงเก็บไปนู่นเก็บมานี่จดไว้ตั้งแต่ใช้ดินสอปากกาหมดไม่รู้กี่ร้อยกี่พันแท่งอ่ะ
ครับ
พอเก็บไว้เยอะๆแล้วก็เอ๊ะดีทำไงเรามาแบ่งปันดีกว่าเนี่ยออกรายการของ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งมั่งของโทรทัศน์มั่งของวิทยุจสในกรมสื่อสารมานะสมัยรับราชการมาก่อน
ครับ
อ่ะวันนี้เอาเรื่องแรกเมื่อหมดอำนาจวาสนา
ครับ
อีตอนมีอำนาจวาสนาหมูก็ไปไก่ก็มาใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่พอหมดอำนาจวาสนา
<chuckles>
<laughs> แมวหมาแมวหมาอาจจะอยู่แล้วคน
ก็ <chuckles>
มีพี่คนหนึ่งเขาเล่าให้ฟัง
ครับ
สมัยเขาเป็นใหญ่เป็นโตโอ้โหคนมากันเยอะเลยมาอย่างนี้แต่ตอนโดนย้ายด่วนเนี่ยปรากฏว่ามีหมาตัวที่จงรักภักดีอยู่กับแกนอกนั้นคนเนี่ยหายไปหมด
อืม ครับ
มันเป็นสัจธรรมจริงๆนะ
ครับ
ก็ที่เขามาเนี่ยเขาจะมาเอาอะไรศรีชัย
อืม
เขามาจะขอตำแหน่งจะมาขอนู่นขอนี่โครงการพันแปดร้อยล้านน่ะจริงว่า
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรให้เขาเขาจะมาทำไม
ใช่ครับ
เหมือนตลาดสดยามเช้าคนเยอะไหมเสรีชัย
เยอะนะครับอาจารย์
อ้าวแล้วตลาดบ่ายตอนบ่ายๆมีใครไปไหมตลาด
<chuckles> ก็ไม่มีใครไปนะครับ
อ้าวก็เหมือนกันคนมีอำนาจก็เหมือนตลาดสดอ่ะ
อื
หมดอำนาจเหมือนตลาดวายเหมือนอาจารย์แก้ววายมานานแล้วไม่เคยมีอะไรกับเขา
ม <chuckles> ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นี่เป็นเป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่ว่าสมมตินะเป็นเรื่องจริงอ่ะศรีชัยว่าจริงป่ะล่ะ
อืม ใช่นะครับอาจารย์
อยู่ใกล้ๆแหล่งอ่ะบกสูงริ้วอ่ะเห็นไหมล่ะ
<chuckles> ครับ
อ้าวเรื่องแรกวันนี้มันเป็นของนิทานอีสปเขาอ่ะ
ครับ
อีสปนี่เขาสอนผู้ใหญ่นะไม่ได้สอนเด็กนะ
ครับ อืม
เขาบอกเมื่อคนเราหมดอำนาจวาสนาเป็นยังไงเขาบอกมีสิงโตแก่ตัวหนึ่งแก่ด้วยนะ
อืม ครับ
เพราะว่าไอ้สิงโตมันไม่มีตำแหน่งไงแต่ไม่มีแรงเมื่อไหร่ก็เสร็จแน่นั้น
อืม ครับ
พอแก่ตัวเป็นไงเรี่ยวแรงหมด
อืม ครับ
เจ็บป่วยมันก็คงจะตายในไม่ช้าเนี่ยไอ้พวกสัตว์ทั้งหลายเนี่ยที่เคยได้รับทุกข์ทรมานจากสิงโตก็เริ่มมาลุมกันแก้แค้นแล้ว
ครับ อืม กินโต๊ะนะครับ
เป็นไงกินโตแล้ว
<chuckles> ครับ
ไอ้สัตว์ตัวแรกที่มาเลยนี่ก็หมูป่านะ
อืม
มันก็เข้าไปกัดสิงโต
ครับ
เขี้ยวมันก็แหลมอยู่แล้วหมูป่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้เอาคืนไงขย้ำไอ้สัตว์ตัวต่อมาก็วัว
อืม ครับ
ซึ่งไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรก็ยังมาเอาคืนไปหน่อยมันกินลูกเมียกูไปเยอะแล้ววัวก็มานะ
อืม <chuckles> ครับ
ไอ้นี้สัตว์ตัวต่อมานี่ที่สิงโตแค้นมากเลยคืออะไรรู้ไหมลา
อืม <chuckles> ครับ
ลานี่มันก็คือแย่ที่สุดแล้ว
ครับ
เนี่ยมันมามาเอาเท้าไปกระทืบหน้าผากสิงโตเอาส้นเท้าไปโอ้โหสิงโตแค้นมากเลย
<chuckles> <chuckles>
ไอ้ลานี่จริงๆสิงโตมันพ่นจะตายแล้วนะเมื่อก่อนนะ
ครับ
ขณะที่สิงโตกำลังจะขาดใจเนี่ยมันก็บอกว่ามันช่างทุกข์ทรมานทั้งใจทั้งกายสุดจะทนทานเหลือเกินที่พวกสัตว์ทั้งหลายเนี่ยแก้แค้นด้วยความคึกคะนอง
<chuckles> ครับ
แต่ถ้าจะให้ข้าอ้อนวอนขอร้องพวกมันมันก็คงจะไม่มีเมตตาอาจจะโดนกระทืบซ้ำไป
อืม อืม <chuckles>
เนี่ยนิทานเรื่องนี้สอนอะไรสีใจ
ครับ
มีอำนาจวาสนาก็ต้องทำซะให้ดีเมื่อหมดอำนาจวาสนาสิงโตยังสิงโตนี่เป็นเจ้าป่านะ
อืม ครับ
โอ้ก็เหมือนคนมีตำแหน่งใหญ่ๆอะใหญ่โตเนี่ยกลาง พอเวลาขาลงนี่ไม่มีที่จะยืนแล้วนี่
อืม
อายเขาเลยอ่ะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ไอ้สิงโตนี่ก็คือคนที่มีอำนาจวาสนาชะตาสูงเนี่ยหัวโขนไงไอ้มนุษย์เราเนี่ยเขาเรียกหัวโขน
ครับ
หัวโขนสวมหัวคนเต้นที่ท่านพุทธทาสท่านว่าหมายเป็นลิงยักษ์สักครู่ถอดโขนแล้วคนเดิมดูใช่ผู้ยักษ์ลิงสิ่งลวง
อื
<laughs> ชัดไปแล้ว
ม ครับ ใช่ครับ
มันเป็นหัวโขนไงเอาสีชัยหกสิบเขาก็ต้องเอาหัวโขนออกจะเป็นอะไรเขาก็เอาออก
ครับ
คือเขาผ่านมาเยอะแล้วถึงได้รู้ไงว่าโอ้ยตอนอยู่ในราชการแล้วก็ชี้นู่นชี้นี่ พอหลังจากเกษียณไปแล้วมาถึง ไอ้รปภยังขอดูบัตรเลย
<chuckles> ครับ <chuckles>
อันนี้ผู้ใหญ่ในในกองทัพเคยเล่าให้ฟังว่าโอ้โหตอนกูมีชีวิตอยู่พอไอ้เหี้ยกูเสียได้ไม่กี่วันจะได้มาขอดูบัตร
อืม <chuckles>
อ้าวอย่านึกว่าใหญ่นะไม่มีใครใหญ่ก็ลงหรอกใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เห็นมาแล้วเนี่ยสิทธิชัยเนี่ยเรื่องนิทานอีสปเนี่ยมันสอนอะไรได้เยอะนะ
ครับ
พูดถึงนะถ้าเราเอามานั่งคิดเนี่ยไม่ใช่สอนเด็กได้อย่างเดียวหรอกอ่ะอีกสักเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ
อันนี้เป็นเรื่องในต่างประเทศที่มันเกิดขึ้นเขาบอกร่างกายคุณใหญ่โตแต่ชีวิตคุณต้องการแค่หัวใจดวงเดียว
อืม
ร่างกายใหญ่โตนะแต่มันมีหัวใจดวงเดียวนิดเดียวจริงป่ะ
ครับ ใช่ครับอาจารย์
อ้าวหัวใจเนี่ยสำคัญไม่เชื่อลองขาดใจสิตายไหมอ่า
โอ้ ไม่ไม่รอดเลยครับอาจารย์ <chuckles>
สิ้นใจล่ะ
ก็ไม่รอดเลยนะครับ <chuckles>
เห็นไหมหัวใจล้มเหลวล่ะไปหมดเนี่ยใจนั้นเลยเห็นไหม
อืม ใช่ครับ
เขาไม่ได้บอกว่าขาเดี้ยงหัวเดี้ยงหรืออะไรต่างเนี่ยหัวใจรู้จักไอน์สไตน์ไหม
ครับอาจารย์
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเขาเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยพรินสตันสหรัฐอเมริกาได้รับเงินเดือนเท่าไหร่รู้ไหม
ครับ
หมื่นหกพันดอลลาร์สมัยก่อนนะ
อืม
ปีละหมื่นหกพันก็เยอะนะสมัยก่อน
ครับ ใช่ครับ
เขาก็ไปขอลดเงินเดือน
อืม
ตัวเองขอลดลง
ครับ
สามพัน ดอลลาร์
อือฮึ
โอ้ยทุกคนก็ไม่เข้าใจฮะศรีชัยว่าแปลกไหมแล้ว
แปลกนะครับ <chuckles>
นอกจากจะแก้ความคิดแปลกๆเลยยังขอลดเงินเดือนตัวเองอีก
ครับ
ไปถามไอน์สไตน์ก็อธิบายฟังว่าทรัพย์สินส่วนเกินทุกชิ้นล้วนเป็นหินถ่วงเท้าของชีวิต
อืม
มีเพียงการดำรงชีวิตที่เรียบง่ายเท่านั้นจึงจะเป็นแรงขับให้กับการสร้างสรรค์ของข้าพเจ้าโอ้โห
อื ม
ชีวิตที่เรียบง่ายล้วนเป็นคุณประโยชน์ไม่ว่ากับร่างกายหรือว่าจิตวิญญาณ
ครับ
ฟังเขาไว้ให้ดีคิดให้ดีเขาถึงยิ่งใหญ่ได้รับรางวัลโนเบลได้อะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลย
<chuckles> ครับ
แต่เงินเขาไม่มี
อืม
ก็เหมือนที่อาจารย์เคยเล่าอ่ะ ไอเซนฮาว
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เป็นทั้งผบ.สูงสุดของภาคพื้นแปซิฟิกเป็นทั้งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐพอเกษียณแล้วบอกว่าชีวิตไม่มีอะไรเลยซื้อรถได้คันเดียว
อืม อืม ครับ
<laughs> อ้าวขนาดเป็นโอ้โหระดับใหญ่ขนาดนั้นยังซื้อรถได้คันเดียวอะใช่ไหม
อืม ครับ
เขาบอกทรัพย์สินส่วนเกินล้วนเป็นหินถ่วงเท้าของชีวิตโอ้โหฟังแล้วก็สะอึกไหมล่ะ
อืม <chuckles> สะอึก
เขาเลยลดระดับไปเพราะมันมีมากนักวิทยาศาสตร์เขาจะมานั่งใช้เงินเดินห้างเหมือนคนเราได้ยังไงอ่ะจริงว่า
อืม ใช่ครับ
เขาก็เอาเวลาที่มีอยู่ไปนั่งคิดที่จะสร้างสรรค์อะไรกับสังคมอันนี้เรื่องจริงนะ
ครับ
เพราะอาจารย์เห็นด้วยว่าคนเราเกิดมาไม่ใช่ว่ามากอบโกยโกงกินแล้วหาเงินแล้วก็จากไปโดนเขาด่าเขาแช่งกันนะมันเกินไปไงมันมีมากเกินมันก็คล้ายๆว่ามันก็คือคนทุกคนเนี่ยนะอาจารย์จะบอกให้มันมีความสุขมากเลยถ้าเฉลี่ยสุขเฉลี่ยทุกข์ให้กับคนทั้งโลกเลยเนี่ย
อืม ครับ
อาจารย์ว่าเศรษฐีเนี่ยลงมาข้างล่างแบ่งปันอะไรต่ออะไรเนี่ยคนยากคนจนจะไม่มีเลยในโลกนี้
อืม ครับ
ทรัพยากรทั้งโลกเนี่ยมันมีสำหรับคนทุกคนในโลกพอกินพอใช้ได้ทุกคน
ครับ
แต่ในเมื่อทรัพยากรบางส่วนมันไปอยู่กับคนกลุ่มเดียว ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยของทั้งโลกเนี่ย
ครับ
สิทธิชัยว่ามันยุติธรรมอะไรมันก็ไม่ยุติธรรมก็เหมือนว่าไอ้กูขยันกูก็ได้เงินก็จริงอยู่แต่คนเขาไม่มีโอกาสนะอย่าลืม
ก็ไม่ยุติธรรม ครับ อื
คนเขาไม่มีโอกาสก็เยอะนะ
ม ใช่ครับ
คนเราบุญกรรมมันสร้างมาไม่เท่ากันเนี่ยใช่ไหม
ครับ
แต่เมื่อมีแล้วเนี่ยเศรษฐีอินเดียสมัยก่อนเขาทำไงรู้ไหมที่เขาเป็นเศรษฐีเพราะเขาตั้งโรงทานเจ็ดทิศแปดทิศนู่นแบ่งปันน่ะใช่ไหม
อืม ครับ
อืมเห็นไหมที่ไอน์สไตน์เขาบอกงี้และก่อนวาระสุดท้ายเขาก็สั่งเสียว่านี่ไอน์สไตน์นะ
ครับ
ไม่ส่งบัตรแจ้งการมรณะ
อื
โอ้โหไม่ต้องส่งบัตรแจ้งการมรณะฟังเอาไว้นะฟังเอาไว้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเขาเลียงสารฟังเอาไว้นี่วาระสุดท้ายของไอน์สไตน์นะ
ม <chuckles> ครับ อืม ครับ
ไม่ทำพิธีศพไม่สร้างสุสานไม่ตั้งป้ายรำลึกโอ้โหเขาบอกว่าสุสานเอ่ยบ้านเกิดเอ่ยป้ายรำลึกเอ่ยหออนุสรณ์เอ่ยจึงไม่เคยเกี่ยวข้องกับเขาแต่ถ้าว่ามีผู้ใดเล่าที่ไม่ยอมรับคุณูปการล้นเหลือจิตวิญญาณนั้นยิ่งใหญ่และคุณค่าชีวิตชั่วนิรันดร์ของเขาเห็นไหมเขาไม่เอาเลยอันนี้คล้ายๆพระถังซัมจั๋งอะรู้จักไหม
อืม ครับ อืม ครับ รู้จักครับ
ที่ไปพวกเฮ่งเจีย
อา
ในไซอิ๋วอะ
ครับ ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกนะครับอาจารย์
แต่พระถังซัมจั๋งจริงๆเลยนะท่านไปคนเดียวนะไม่มีฮ่องจงฮ่องเจียนะก็มาเขียนประกอบกัน
ครับ อืม <chuckles> ครับ
พระถังซัมจั๋งอะไปอินเดียไปกลับไปเรียนไปศึกษาพระไตรปิฎกแล้วคัดลอกมาสิบห้าปี
ครับ
กลับมาถังไทจงฮ่องเต้ก็โอ้โหนั่นใหญ่เลยสร้างหอสูงให้แล้วก็แปลพระไตรปิฎกจนวาระสุดท้ายใกล้จะอวสานเนี่ยพระถังซัมจั๋งขอฮ่องเต้ไม่ต้องทำศพเขาขอไปตาย เกิด แล้วก็เอาเสื่อเนี่ยห่อแล้วก็ฝังไม่ต้องทำพิธีสั่งถังไทจงฮ่องเต้เลยนะ
อืม ครับ
ไม่ต้องทำใหญ่โตเปลืองเงินเปลืองทอง
อื
โอ้โห
ม
คือขนาดมีคุณูปการอันนั้นยิ่งกว่าไอน์สไตน์อีกนะถังซัมจั๋ง
ครับ อืม
โอ้โห
ครับ
ทำไมคนยิ่งใหญ่ทางจิตวิญญาณเขาคิดกันอย่างนี้รู้ไหม
ครับ
เอ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดกลางป่าป่ะ
ใช่ครับ
สวนลุมว่าป่า
อืม
ตรัสรู้กลางป่าปัญจวัคคีย์นั่นก็ป่าอีสิปตนะมฤคทายวานเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
สุดท้ายนิพพานก็กลางป่าอีก
ปรินิพพานอืม ครับ
ที่แคว้นมาลาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวดูสิเห็นไหมพระเจ้าท่านก็พูดเองนะตอนอาจารย์อวสานเนี่ยท่านบอกว่าท่านเกิดกลางป่าตรัสรู้กลางป่าปฐมนิเทศกลางป่าแล้วก็ที่จะนิพพานก่อนนิพพานกลางป่า
ครับ
ไม่ได้กลางกรุงไม่ได้กลางหล่อเต็งไม่ได้กลางตึกพระเจ้าอยู่ในวังแท้ๆนะอยู่ในวังแค่กี่ปีอ่ะยี่สิบเก้าปี
อืม ครับ
ที่เหลือก็ออกบวชหลังจากนั้นจนนิพพานก็แปดสิบพรรษาสั่งสอนเวไนยสัตว์เห็นไหม
ครับ
ไม่ใช่นี่เมื่อไอน์สไตน์คิดอย่างนี้นะพระถังซัมจั๋งคิดอย่างนี้มาเล่าให้ฟัง
อืม
ทีนี้มันมีเรื่องต่อเนื่องนี่แหละภายในโรงพยาบาลเขาจะมีโถงต้อนรับแขกไง
ครับ
เป็นห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลทอมสัน
ครับ
ที่มีชื่อเสียงของลอนดอน
อืม
มันมีสลักตัวอักษรไว้ประโยคหนึ่งเขาบอกงี้บอกร่างกายคุณใหญ่โตแต่ชีวิตคุณต้องการแค่หัวใจดวงเดียวไอ้ชื่อเรื่องเมื่อกี้เนี่ยที่อาจารย์พูด
อืม ครับ
เห็นไหมร่างกายคุณใหญ่โตแต่ชีวิตคุณต้องการแค่หัวใจดวงเดียว
อืม
ประโยคนี้ก็มาจากอะไรรู้ไหมมาจากดาราฮอลลีวูดคนหนึ่งชื่อว่าลีโอลอสเซน
ครับ
เมื่อครั้งที่เขาถูกส่งเข้าโรงพยาบาลแห่งนี้เพราะแกอ้วนเกินไป
ครับ
จนนำมาสู่สภาวะโรคหัวใจล้มเหลว
อืม
แม้แพทย์จะพยายามถึงที่สุดแล้วแต่ก็ไม่อาจจะยื้อดาราคนนี้ไว้ได้
ครับ
ก่อนถึงวาระสุดท้ายเขาทิ้งประโยคนี้ไว้ไง
ครับ
อีตาอ้วนที่เป็นดาราฮอลลีวูดร่างกายคุณใหญ่โตแต่ชีวิตคุณต้องการแค่หัวใจดวงเดียวทีนี้เวลาต่อมาโรงพยาบาลแห่งนี้ก็ได้รักษาอาการโรคหัวใจล้มเหลวให้แก่มอเขาเขียนไว้แค่มอนะ
ครับ
ซึ่งเขาเป็นราชาน้ำมันของอเมริกา
อืม
แล้วก็ประสบความสำเร็จหลังจากออกโรงพยาบาลแล้วมอนี้ก็ได้ขายบริษัทมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์
ครับ
ขายทิ้งไปเลยแล้วก็นำเงินทั้งหมดเนี่ยมาบริจาคให้แก่องค์กรสาธารณกุศล
อืม ครับ
และสาธารณสุขเพราะเขาคนเราเนี่ยพอรอดตายแล้วนี่เงินมันก็ไม่สำคัญแล้วจริงเปล่า
ใช่ครับ
เสียชัยเรียกเอาเงินร้อยล้านหรือจะเอาชีวิต
เอาชีวิตแน่นอนเลยครับอาจารย์
เห็นไหมล่ะแล้วถ้าเอาชีวิตเสียชัยเนี่ยชีวิตหนึ่งไปแลกกับร้อยล้านจากเศรษฐีเศรษฐีจะให้เงินไหมไม่ให้
ครับ อืม ครับ
มันต้องไปแลกกับเศรษฐีด้วย เศรษฐีก็ถึงจะยอม
<chuckles> ครับ
จริงป่ะ
ใช่ครับ
เห็นไหมเนี่ยเขาก็เอาเงินเนี่ยหลายร้อยหลายพันล้านเนี่ย ไปทำสาธารณกุศลหมดเลย แล้วส่วนตัวเขาทำยังไงไหม
ครับ
เขาย้ายไปอยู่บ้านในชนบทของสกอตแลนด์ในวัยชรา
ครับ
ขณะที่เขามีผู้สื่อข่าวก็ไปถามอะ คิดได้ยังไงคุณคิดได้ยังไงเนี่ยเอ้ยคุณทำไมขายนู่นนะเอาเงินไปให้การกุศลแล้วตัวเองมาอยู่ลำบากในชนบทเนี่ยเขาบอกว่าเพราะประโยคของลีโอลอสเตนเนี่ยเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเพราะหัวใจคุณมีเล็กนิดเดียวใช่ไหม
ครับ
ทำให้เขาได้คิดที่แท้เขาตระหนักถึงคำพูดว่าไอ้ทรัพย์สินมหาศาลเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกว่าความอ้วนของร่างกาย
อื
แล้วก็เป็นสิ่งที่ได้รับเกินกว่าที่ตนเองต้องการ
ม ครับ
การมุ่งแสวงหาความมั่งคั่งเป็นส่วนเกิน ลังแต่จะเพิ่มภาระให้แก่ชีวิตเอาสีชัยว่าจริงไหม
ใช่นะครับอาจารย์
คนที่รวยแล้วรวยอีกไม่รู้จักพอเนี่ยมันเพิ่มภาระ
อือฮึ
ขนาดไอน์สไตน์นะมีเงินเดือนเยอะแยะยังหั่นครึ่งออกมาเหลือนิดเดียว
ครับ
เขาบอกพอร่างกายมันจากอ้วนมันลดลงไปสักสิบโลยี่สิบโลมันก็สบายเบาโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มีใช่ไหม
ครับ
คนเราก็บอกว่าถ้าอยากจะมีสุขภาพดีมีชีวิตอย่างเป็นตัวของตัวเองก็จำเป็นต้องสลัดส่วนเกินทิ้งไปซะบ้าง
อืม
ชัดไปแล้วนี่หัวข้อเรื่องเล่ามาสนาร่างกายคุณใหญ่โตแต่ชีวิตต้องการแค่หัวใจดวงเดียวเนี่ย
<chuckles> ครับ อืม
นี่ก็เป็นเรื่องเล็กๆที่เอามาฝากอีกเรื่องนึง
ครับ
เรื่องดักแด้รู้จักดักแด้ไหม
รู้จักครับอาจารย์
ดักแด้เนี่ยมันก็แปลกนะ
ครับ
มันกว่าจะมาเป็นผีเสื้อมันเลยเป็นดักแด้คือตัวอ่อนมันน่ะ
ครับ
ก็เหมือนลูกออสอะ ลูกออสนี่คือโตขึ้นมาเป็นอะไรเป็นกบ
อืม ครับ
ปลาลูกคอกก็โตขึ้นมาก็เป็นปลาช่อนปลาตัวใหญ่ๆใช่ไหมตัวเล็กๆเขาเรียกลูกคอก
ครับ
ทีนี้มันมีเด็กคนหนึ่งเขาเก็บไอ้ดักแด้ได้บนกอหญ้าเขาเอามากลับบ้านเนี่ยดูว่าไอ้ดักแด้มันจะกลายเป็นผีเสื้อเมื่อไหร่มันจะบินเมื่อไหร่ก็สนใจนะเด็กมันก็สนใจใช่ไหม
ครับ ครับ
หลายวันผ่านไปไอ้ดักแด้มันเกิดเป็นรอยปริออกมาเล็กๆมันพร้อมที่เป็นตัวผีเสื้อแล้วล่ะ
อืม ครับ
นะดักแด้ก็ดิ้นรนอยู่สุดนี้ก็มันก็ดิ้นเนี่ยเพราะมันมันเจ็บปวดเนี่ยนะ
อืม
แต่มันออกมาไม่ได้
ครับ
นะมันเหมือนมีอะไร พันอยู่อะไรไอ้นี่ไอ้เด็กมันไม่รู้เนี่ย เด็กคนนั้นมันก็ไม่รอเลยมันก็คิดว่าเอ๊ะเราจะต้องช่วยมันสักหน่อยแล้วไม่งั้นมันตายแน่เลยนี่หวังดีประสงค์ร้าย
อืม
<laughs> เด็ก
<chuckles> ครับ
ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เด็กทำไงก็เอากรรไกรมาตัดเลยตัดเด็กแด้ออกเป็นสองซีกเลย
อื ม ครับ
ช่วยมันไงมันจะได้เป็นผีเสื้อสักทีนึง
ครับ
แต่ปรากฏว่าไงรู้ไหมไอ้หวังดีประสงค์ร้ายโดยความรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ย
<chuckles> ครับ
ไอ้ตัวผีเสื้อนี่มันก็บวมเป่งเลยสิคราวนี้
อืม
ทีนี้ปีกมันก็เหี่ยวแห้งบินไม่ขึ้นแล้วคราวนี้
ครับ
เด็กเข้าใจว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงอ่ะไอ้เจ้าปีกผีเสื้อมันจะกางออกเต็มที่
อืม
แต่ความหวังมันก็พังทลายเพราะมันผิดธรรมชาติของไอ้ผีเสื้อมัน
ครับ
ทุกอย่างเหมือนเดิมผีเสื้อตัวนั้นก็ลากเอาร่างกายที่บวมเป่งไปเนี่ยปีกที่เหี่ยวคานไปคานมาบินไม่ได้
อืม ครับ
แล้วก็ไม่มีทางที่จะบินได้เลยเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
สิริชัยเพราะจริงๆเหตุผลในโลกธรรมชาติเนี่ยมันพิสดารนะ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าปีเดือนนึงมันมีใครมายุ่งกับมันมันก็บินของมันมาไม่รู้กี่ชั่วโคตรแล้วอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นธรรมชาติเนี่ยมันจะเติบโตของมันแต่ละชีวิตมันก็เต็มไปด้วยความอัศจรรย์ของมันเองคนจีนเขาบอกแตงสุกก็หล่นลงมาบนพื้นเองอัตโนมัติเห็นไหม
อืม ครับ
มันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะน้ำมาก็ถึงคลองก็สำเร็จก็เรียบร้อยนะมันไม่ต้องบอกไม่ต้องไปขุดอะไรมันก็มาเอง
ครับ
ผีเสื้อเนี่ยจะต้องดิ้นรนอยู่ในดักแด้เนี่ยด้วยความเจ็บปวดเหมือนกันจนกระทั่งปีกของมันจะแข็งแรงมันจะสร้างแรงขับของมันเองไง
อืม ครับ
จึงจะแหวกแดกแด้ออกมาได้ถ้ามันไม่แหวกออกมาได้มันก็ไม่มีแรงที่จะบินได้นี่เด็กไม่รู้ไงเจตนาดีของเด็กเนี่ยไปกรรไกรไปตัดแดกแด้มันเหมือนกับไปทำร้ายชีวิตของเขาอะ
อืม ครับ อืม
เหมือนศรีชัยไม่เชื่อลองเอาเงินแจกคนทั้งประเทศเลยนะ
ครับ
คนละล้านเลย
ครับ
เจ็ดสิบล้านล้านอะไรเลยแจกไปเลยศรีชัยว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
อืม คนจะไม่ทำงานกันแล้วนะ <chuckles> ครับ
มันจะเกิดแดกแด้ทั้งประเทศเลย จริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันก็กินเหล้าเมายากันทั้งโอ้โหขนาดไอ้แจกนิดๆหน่อยๆมันยังเมาเช้าเมาเย็นกันเลย
<chuckles> ครับ
แล้วยิ่งโบนัสออกใหม่ๆนี่เป็นไงสิ้นปีในโบนัสออกโอ้โหอาจารย์เคยอยู่ในเหตุการณ์กินกันหัวลานน้ำพอไม่กี่วันเนี่ยหมด
อืม <chuckles> อืม ครับ
หมดนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวที่เอามาฝากนะนิทานเรื่องนี้ได้อะไรนะศิริชัย
ก็
เป็นสัจธรรมนะ
ทำให้เรารู้สัจธรรมของชีวิตนะครับ
เคยเคยได้ยิน เคยได้ยินดึงข้าวโพดให้โตไหม
ยังไม่เคยได้ยินครับอาจารย์
ดึงต้นกล้าให้โตมันเป็นนิทานจีนมันคล้ายๆกันเนี่ย
อืม
คือเขาก็ปลูกข้าวอยู่ปกติธรรมดาต้นข้าวจะมีชายคนหนึ่งมันอาสาบอกเดี๋ยวจะทำให้ต้นข้าวโตภายในคืนเดียวเลยให้ชาวนาบอกอ้าวมึงจะทำอะไรก็ได้อ้าวให้เวลาคืนหนึ่งปรากฏว่ากลางคืนนั้นน่ะมันไปดึงต้นข้าวอ่ะต้นกล้าเนี่ยให้โตขึ้นมานิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่ง
ครับ อืม อืม ครับ อื
ทั้งคืนเลยแล้วก็เช้าเจ้าของนาบอกว่ามึงคอยดูนะเช้าเนี่ยคอยดูกลับไปดูใหม่ต้นข้าวมันจะโตขึ้นมาปรากฏพอไปดูต้นข้าวเป็นไงรู้ไหมศรีชัย
ม อืม ครับอาจารย์
ล้มหมดเลยตายหมด
อ๋อ <chuckles> อ๋อ
<laughs> นี่นิทานจีนเนี่ยคล้ายกันไหม
คล้ายกันนะครับอาจารย์
คล้ายคล้ายตัวเด็กแดงเพราะนี่ไปเหยียบไปเลี้ยงมันเหมือนพ่อแม่เดี๋ยวนี้ชอบไปเลี้ยงเด็ก
อืม
มันจะไปเลี้ยงเด็ก
ครับ
นะเด็กบ้านนอกอะพ่อแม่ไม่ต้องมาดูแลอะไรมากไปโรงเรียนก็ไปเองพ่อแม่ไม่เคยไปส่งเดินเท้าเปล่าไปนี่แหละ
ครับ
สองโลสามโลกลับมาอ้าวมันแข็งแรงของมันโดยธรรมชาติคนเราเกิดมาโดยสมัยโบราณก็ไม่มีรองเท้าอยู่แล้วจริงป่ะ
ใช่ครับ
เสื้อผ้าก็ชุดเดียวใส่ได้ทั้งอาทิตย์อะไรเงี้ย เพราะมันเติบโตด้วยธรรมชาติมันจะแข็งแกร่งเหมือนต้นข้าวเนี่ยดึงให้โตเนี่ยเหมือนเราไปดึงเด็กให้มันโตเร็วไง
ครับ
เรียนเช้าเรียนเย็นจนเด็กเนี่ยแกรนไปหมดแล้ว พอเด็กเรียนเด็กก็ไม่ได้เล่นนะสมัยอาจารย์เด็กๆอ่ะเล่นไงเสาร์อาทิตย์เด็กกัดจิ้งหรีดตีไก่กัดปลาหรือว่าว่ายน้ำเกาะเรือโยงอะไรเนี่ย
อืม ครับ
มันได้เล่นมันก็ได้สัมผัสกับธรรมชาติ
อืม
เมื่อสัมผัสธรรมชาติโรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่มีไง
ครับ
และอย่างพอเราอยู่ธรรมชาติเราจะเห็นธรรมชาติอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอย่าไปเร่งเขานะ
อืมครับ
นี่ ก็เอามาฝากกันวันนี้เรื่องสองเรื่องก็เป็นข้อคิดสะกิดใจดีนะ
ครับ อาจารย์ครับ ครับ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับ ที่นำเรื่องราวดีๆแบบนี้เนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็มาถ่ายทอดให้เราได้รับฟังกันเป็นประจำด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ อาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับ ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่าน ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ แล้วก็คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังย้อนหลังกันได้ครับ ทาง Archive YouTube Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน